สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอ ช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดู เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังให้คุณฟัง สำหรับคนที่ไม่ต้องการฟังการสปอย ก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go! สวัสดีครับ ผมจ๊ะนะครับ จากช่องเล่าหนังสตูดิโอ วันนี้ผมจะมาเล่าหนังของทาง Netflix ให้ฟังเรื่องหนึ่ง หนังมีชื่อเรื่องว่า Mister Harrigan Phone เป็นเรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่งที่ได้ไปรู้จักกับมหาเศรษฐีวัยชราที่ร่ำรวยเงินทองที่สุดในเมือง เด็กน้อยต้องคอยไปอ่านหนังสือให้ชายชราฟัง จนเวลาผ่านไปหลายสิบปี จากเด็กน้อยก็กลายเป็นชายหนุ่ม พวกเขาสนิทสนมกันจนกลายเป็นเพื่อนที่รู้ใจกันไปในที่สุดจนกระทั่งวันหนึ่ง ชายชราได้เสียชีวิตไป แล้วเรื่องราวแปลกประหลาดมันก็ได้เกิดขึ้น เพราะว่าทั้งสองคนนั้นยังติดต่อกันได้ แล้วเรื่องราวของเขาจะจบลงยังไง ระทึกขนาดไหน ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจด้วยนะครับ คนละหนึ่งไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่เคลก ชายหนุ่มที่กำลังวิ่งอย่างบ้าคลั่ง และก็มาหยุดที่บริเวณเชิงหน้าผาหลังจากนั้นนะครับ หนังก็ได้ย้อนกลับไปในปี สองพันสาม ตอนนั้นเคลกยังเป็นเด็กชายอยู่ เขาเดินเข้าไปในโบสถ์พร้อมกับพ่อ ในวันนั้นเคลกได้รับเลือกให้ขึ้นไปอ่านพระคัมภีร์ต่อหน้าคนในโบสถ์ และเหมือนโชคชะตาลิขิตเอาไว้แล้วนะครับ เคลกได้มีโอกาสได้รู้จักกับชายชราคนหนึ่งที่สนใจเขาเป็นพิเศษ เขายังไม่ได้เอะใจอะไร แต่แล้วสิ่งที่เคลกคาดไม่ถึงก็คือ เมื่อจู่ๆจอห์นฮาริแกน ซึ่งเป็นมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในเมือง ได้เลือกให้เคลกมาช่วยอ่านหนังสือให้ฟัง เพราะว่าสายตาของฮาริแกนนั้นพร่ามัวมากแล้ว แต่เคลกก็สงสัยว่าทำไมฮาริแกนถึงได้เลือกเขาทั้งที่มีเด็กในเมืองตั้งเยอะ และก็แน่นอนว่าก็มีหลายคนด้วยที่อ่านหนังสือเก่งกว่าเขามากมาย ต่อมานะครับ เคลกก็ได้เดินทางไปที่บ้านของฮาริแกน เพื่ออ่านหนังสือให้เขาฟังเป็นวันแรก ฮาริแกนตั้งใจฟังมากๆเขาบอกว่าในหนึ่งสัปดาห์เคลกจะต้องไปอ่านหนังสือให้เขาฟังถึงสามวัน ฮาริแกนก็บอกให้เขาเลือกหนังสือมาได้เลย ว่าอยากจะอ่านเรื่องไหน แล้วหลังจากวันนั้นนะครับ พอเคลกกลับไปบ้านแล้ว จู่ๆเขาก็รู้สึกคิดถึงแม่ของเขาขึ้นมาจับใจ เขาเองก็มั่นใจว่าพ่อของเขาก็คิดถึงแม่เหมือนกัน และตัวเขาก็แอบคิดมาตลอดว่าการตายของแม่น่ะอาจจะเป็นเพราะเขาเป็นต้นเหตุ ซึ่งมันก็กลายเป็นปมในใจของเคลกมาด้วยเหมือนกันนะครับแล้ววันต่อมาเคลกก็ได้ไปที่บ้านของฮาริแกนอีกครั้ง และด้วยความมือบอนนะครับ เขากำลังจะเข้าไปเปิดตู้ตู้หนึ่ง แต่ฮาริแกนก็เข้ามาเห็นพอดี เคลกก็เลยถูกดุ ฮาริแกนบอกว่าตู้ใบนี้เก็บความลับแย่ๆของเขาเอาไว้ จากนั้นเคลกก็ได้มาอ่านหนังสือให้ฮาริแกนฟังต่อ แล้วในวันนั้นหลังจากที่ได้รับเงินเดือนจากฮาริแกนแล้ว เคลกก็พยายามค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวของฮาริแกนจนรับรู้ได้ว่าฮาริแกนไม่เคยแต่งงาน ไม่มีลูกและก็ไม่เคยยุ่งวุ่นวายกับใคร นั่นอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้เขากลายเป็นคนที่ดูโดดเดี่ยวไป แล้วเวลาก็ได้ผ่านไปถึง ห้า ปีนะครับ เครกโตขึ้นมาก แต่เขาก็ยังเป็นคนอ่านหนังสือคนเดิมให้ฮาริแกนฟัง เครกมีความเชื่อว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับฮาริแกนน่ะทุกอย่างมันกำลังเป็นไปได้ด้วยดี ทั้งคู่สนิทกันมากๆ เครกได้ย้ายไปเรียนม.ปลายที่โรงเรียนแห่งใหม่ และที่นี่นะครับ นักเรียนม.ปลายทุกคนก็ต่างมีโทรศัพท์มือถือใช้กันทั้งนั้น ถ้าเป็นเด็กที่ป๊อปป๊อปหน่อยก็จะใช้พวก iPhone ซึ่งมันก็ดูทันสมัยมากในยุคสมัยนั้นเครกมาโรงเรียนวันแรกก็ถูกรุ่นพี่บังคับให้ขัดรองเท้าให้ แต่เขาก็สามารถพาตัวเองรอดผ่านมาได้ เขาพยายามจะไม่มีเรื่องกับใครทั้งนั้น และพอกลับไปถึงบ้านนะครับ พ่อก็ถามเขาว่าไปโรงเรียนวันแรกเป็นยังไงบ้าง แม้ว่าเครกจะโดนแกล้งมานะครับ เขาก็ไม่อยากจะพูดให้พ่อไม่สบายใจ ก็เลยบอกไปว่าทุกอย่างโอเคดี แล้วเครกก็ได้เอ่ยปากขอให้พ่อซื้อโทรศัพท์มือถือให้ แต่พ่อก็ไม่เห็นด้วยนะครับ เพราะพ่อยังไม่เห็นว่ามันมีความจำเป็นอะไรที่เครกจะต้องใช้มือถือเลยต่อมาพอถึงวันคริสต์มาส เครกก็ได้รับลอตเตอรี่เป็นของขวัญวันคริสต์มาสจากฮาริแกนเหมือนทุกๆปี แต่ครั้งนี้นะครับลอตเตอรี่ของเขาว่าถูกรางวัลเป็นเงินมากถึง สามพัน ดอลลาร์ และที่น่าดีใจกว่านั้นก็คือ เขาได้รับ iPhone เป็นของขวัญวันคริสต์มาสจากพ่อของเขาด้วย เครกก็เลยโทรไปขอบคุณฮาริแกนสำหรับของขวัญวันคริสต์มาส แล้ววันหนึ่งนะครับ เครกก็ได้ไปอ่านหนังสือให้ฮาริแกนฟัง วันนั้นเขาถามเด็กหนุ่มว่าเพราะอะไรถึงเลือกที่จะมาอ่านหนังสือให้คนแก่ๆอย่างเขาฟัง ทั้งๆที่ตอนนี้ชีวิตของเครกต้องเจอกับสังคมและเพื่อนๆมากมาย เครกก็ตอบกลับไปว่าเขาชอบที่ได้อ่านหนังสือให้ฮาริแกนฟัง และมีความสุขทุกครั้งที่ได้อยู่ที่นี่ ฮาริแกนได้ฟังแบบนั้นก็รู้สึกซึ้งใจมากนะครับ แล้วหลังจากวันนั้นนะครับ เครกก็ได้เอาเงินที่ถูกลอตเตอรี่ส่วนหนึ่งไปซื้อโทรศัพท์ iPhone มามอบให้กับฮาริแกนด้วย ตอนแรกฮาริแกนก็ไม่อยากได้โทรศัพท์นั้น แต่เครกก็ได้สอนให้เขารู้จักวิธีการเล่นโทรศัพท์ และรวมไปถึงการโทรออก ฮาริแกนก็เลยรับเอาไว้ก่อน เครกนั้นดีใจมากๆนะครับ ทำให้ในทุกๆครั้งที่เครกมาอ่านหนังสือให้เขาฟัง ก่อนที่จะเริ่มอ่าน เขาก็จะไปสอนการใช้โทรศัพท์ให้ฮาริแกนฟังก่อนทุกครั้ง จนวันหนึ่งฮาริแกนก็พูดขึ้นมาว่า จากการที่เขาได้ทดลองเล่นอินเทอร์เน็ตบนโทรศัพท์แล้วทำให้เขารู้เลยว่าในอนาคตข้างหน้านี้อินเทอร์เน็ตและโซเชียลมีเดียพวกนี้แหละที่จะเป็นอันตราย ไม่ว่าจะเป็นข่าวปลอมหรือว่าสแปมต่างๆ พอเครกได้ฟังแบบนั้นนะครับ เขาก็ถึงกับอึ้งไปเลย เพราะเขาเองก็ไม่คิดว่าฮาริแกนจะสามารถทำนายอนาคตได้ถูกต้องถึงขนาดนี้ แล้ววันหนึ่งขณะที่เครกอ่านหนังสือให้ชายชราฟังจนหมดเวลาแล้ว เขาได้ถามชายชราว่าทำไมคุณถึงเลือกมาอยู่ที่เมืองชนบทแบบนี้ แทนที่จะอยู่ในเมืองใหญ่ๆ ฮาริแกนก็ตอบว่าเขาชอบความสงบเงียบของชนบทเพื่อหลีกเลี่ยงความวุ่นวาย ฮาริแกนได้ขอให้เครกสัญญากับเขาว่าถ้าวันใดก็ตามที่เครกมีศัตรู ให้เครกจัดการศัตรูพวกนั้นอย่างทันที โดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรทั้งสิ้น นั่นก็เลยทำให้เครกรู้สึกว่านะครับ ฮาริแกนเป็นคนที่อันตรายและก็ดูมีอำนาจอย่างบอกไม่ถูก แต่อย่างไรก็ตาม เครกก็รู้ตัวดีว่าเขาอ่ะคือเพื่อนแค่คนเดียวของฮาริแกน ทุกอย่างกำลังจะไปได้ดีนะครับ จนกระทั่งวันหนึ่ง เมื่อเครกกำลังจะไปอ่านหนังสือให้ฮาริแกนฟัง วันนั้นเขากดกริ่งเรียก แต่ก็ไม่มีแม่บ้านมาเปิดประตูให้ เครกก็เลยถือวิสาสะเดินเข้าไปในบ้านเอง แล้วก็พบว่าฮาริแกนกำลังใส่เครื่องช่วยหายใจและนั่งอยู่บนโซฟา แถมยังโทรเข้ามาที่เบอร์ของเครกด้วย และด้วยความตกใจนะครับ เครกเห็นว่าในมือของฮาริแกนกำลังจะกดโทรออกอยู่แล้ว พอเครกดึงโทรศัพท์ออกมา มือของฮาริแกนก็ตกลงมาทันที เครกทั้งตกใจและก็เสียใจ เขาคิดว่าฮาริแกนคงจะตายไปแล้ว ก็เลยรีบโทรไปบอกพ่อของเขาเพื่อให้ช่วยโทรเรียกรถพยาบาลมาที่นี่ แต่เครกนะครับก็ยังเลือกที่จะนั่งอ่านหนังสือให้กับร่างไร้วิญญาณตรงหน้าฟังทั้งน้ำตา แล้วพอกลับบ้านมาในคืนนั้นนะครับ เขาก็เศร้าอย่างเห็นได้ชัด เครกได้เอาโทรศัพท์ของฮาริแกนติดกระเป๋ากลับบ้านมาด้วย เขาก็เลยพิมพ์ข้อความส่งไปในเครื่องของฮาริแกนว่าเขาจะคิดถึงเวลาช่วงบ่ายที่เราได้อยู่ด้วยกันตลอดไป แล้วภาพก็ตัดมาที่โบสถ์นะครับ เครกเป็นคนกล่าวไว้อาลัย และเมื่อทุกคนต่างเดินต่อแถวกันมา เพื่อเคารพศพของฮาริแกน เครกก็เลือกที่จะเดินมาเป็นคนสุดท้าย เขาแอบหยิบโทรศัพท์ ไอโฟน ของฮาริแกนนะครับ ยัดเข้าไปในกระเป๋าเสื้อของร่างไร้วิญญาณนั้นไปด้วย หลุมศพของฮาริแกนอยู่ไม่ไกลจากหลุมศพแม่ของเครก และเมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นลงแล้ว ก็มีชายคนหนึ่งเดินมาหาเครก และยื่นจดหมายฉบับหนึ่งให้กับเขาและบอกว่าในอาทิตย์หน้าน่ะจะมีทนายความของฮาริแกนติดต่อมาหาเขา และระหว่างทางที่นั่งรถอยู่กับพ่อนะครับ เครกก็ได้เปิดจดหมายอ่านดูก็ได้รู้ว่าฮาริแกนได้ทำพินัยกรรมไว้ให้เขาด้วย เขาจะได้รับเงินถึง แปดแสน ดอลลาร์ ฮาริแกนอยากให้เขาเรียนจนจบ และได้เริ่มต้นอาชีพที่เครกได้ฝันเอาไว้ นั่นก็คือการเป็นนักเขียนบทละคร ฮาริแกนรู้ใจเครกทุกอย่างนะครับ เหมือนกับว่าทั้งคู่เป็นคู่หูต่างวัย แต่ท้ายที่สุดของจดหมายฉบับนี้นะครับ ก็ทำให้เครกตกใจมาก เพราะฮาริแกนได้เขียนไว้ว่า ฉันก็จะคิดถึงช่วงเวลายามบ่ายที่เราได้อยู่ด้วยกันเช่นนี้เหมือนกัน ซึ่งข้อความนี้นะครับ มันเป็นเหมือนการตอบกลับจากฮาริแกน เพราะว่าก่อนหน้านั้นเคลได้ส่งข้อความไปที่มือถือของเขา หลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว แล้วในคืนนั้นนะครับ เคลก็ได้คิดถึงแต่ฮาริแกน เขาก็เลยกดโทรศัพท์ไปที่มือถือของฮาริแกนอีกครั้ง เขาได้ยินเสียงของฮาริแกนที่บอกว่าให้ฝากข้อความเสียงเอาไว้ เคลได้ฝากข้อความเสียงไปขอบคุณเขาสำหรับเงินที่เขามอบให้ แต่ถ้าเป็นไปได้ เขาไม่ต้องการเงินนั้น เขาขอแลกเป็นชีวิตของฮาริแกนกลับคืนมาได้หรือเปล่า แล้วในตอนเช้านะครับ เคลกตื่นขึ้นมาก็หยิบมือถือของตัวเองมาดู เขาก็ช็อกมากอีกครั้ง เพราะฮาริแกนได้ตอบกลับข้อความมาว่า ซี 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 เอ เอ เคลกนั้นไม่เข้าใจความหมายของคำนี้นะครับ เขาคิดว่าฮาริแกนน่าจะยังไม่ตาย ก็เลยรีบไปบอกพ่อให้ไปหาคนมาขุดหลุมศพของเขาออกมาดู แต่พ่อกลับบอกว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ อาจจะมีใครบางคนแอบแฮ็กข้อมูลโทรศัพท์ของฮาริแกนแล้วก็ส่งข้อความนั้นกลับมาแกล้งก็ได้ และอีกอย่างหนึ่งพ่อคิดว่าฮาริแกนน่ะได้ตายไปแล้วอย่างแน่นอน เพราะว่าฮาริแกนน่ะตายโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ นั่นก็เลยทำให้มีการผ่าศพชันสูตร และพบว่าเขาเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจ เพราะฉะนั้นเมื่อศพถูกผ่ามาแล้ว ก็ไม่มีทางที่เขาจะยังไม่ตาย เคลก็เลยอยากจะไปลองพิสูจน์ให้แน่ใจนะครับ เขาได้ปั่นจักรยานไปที่หลุมศพของฮาริแกน แล้วก็ลองโทรออกไปยังมือถือของเขาอีกครั้ง แล้วเสียงโทรศัพท์นะครับ มันก็ได้ดังขึ้นมาจากหลุมศพของเขาที่อยู่ใต้ดิน จากนั้นเคลกก็ได้ไปที่บ้านของฮาริแกนเพื่อไปคุยกับป้าแม่บ้าน เขาขอดอกกล้วยไม้มาเพื่อรำลึกถึงฮาริแกน เคลกบอกกับป้าแม่บ้านถึงน้ำใจอันยิ่งใหญ่ของฮาริแกน แต่ป้าแม่บ้านก็พูดถึงด้านมืดของฮาริแกนให้ฟังเหมือนกันว่า เมื่อก่อนน่ะเคยมีคนสวนที่นี่คนหนึ่งชื่อว่าดัสตี้ เขาเคยขโมยของของฮาริแกนไป ก็เลยถูกไล่ออก ตอนแรกดัสตี้คิดว่าเรื่องมันน่าจะจบแล้ว แต่มันดันไม่จบแค่นี้ เคลกก็อยากรู้ว่ามันไม่จบยังไง แต่ว่าป้าแม่บ้านนะครับก็ไม่ยอมเล่าต่อให้เขาฟัง แล้วต่อมานะครับที่งานเลี้ยงในโรงเรียน เคลกได้ไปขอสาวคนหนึ่งเต้นรำด้วย แต่ว่าในงานเลี้ยงนี้ เคลกกลับถูกรุ่นพี่คนเดิมต่อย เพราะรุ่นพี่เข้าใจผิดคิดว่าเคลกเป็นคนทำให้เขาถูกไล่ออกจากโรงเรียน ทั้งๆที่จริงๆแล้วเคลกไม่ได้เป็นคนทำเลย แล้วด้วยความที่ไม่อยากมีปัญหานะครับ เคลกก็เลยขอร้องครูไม่ให้พูดเรื่องนี้กับใคร และในคืนนั้นพอเคลกกลับมาถึงบ้านเขาก็ได้ฝากข้อความเสียงไปหาฮาริแกนอีกครั้ง เพื่อเล่าเหตุการณ์ที่เขาเพิ่งเจอมาให้ฮาริแกนฟัง ถึงแม้ว่าฮาริแกนจะไม่ได้อยู่ฟังเขาจริงๆก็ตาม แล้วเรื่องที่น่าตกใจก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้ง เพราะว่าในวันต่อมารุ่นพี่คนที่ต่อยเคลกเมื่อคืนนี้ก็ได้เสียชีวิตลงไปเพราะอุบัติเหตุ จนทำให้เคลกคิดว่าการตายของรุ่นพี่อาจเกิดจากตัวเขาเป็นต้นเหตุก็ได้ เขาคิดหนักมากจนเผลอหลับในห้องเรียนนะครับ ครูก็เลยมาบอกให้เขาเข้าใจว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเลย รุ่นพี่คนนั้นเป็นเด็กมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางบ้านหรือว่าเป็นเรื่องปัญหาทางจิต เคลกก็เลยได้ถามคุณครูออกไปว่านะครับ ครูเชื่อเรื่องผีหรือเปล่า ครูก็ได้ตอบแบบชัดถ้อยชัดคำเลย ว่าครูไม่เชื่อ ต่อมาเคลกก็ได้เดินทางไปหาคนสวนที่ชื่อดัสตี้นะครับ แต่ก็ไปเจอกับหญิงแก่คนหนึ่งที่นั่งอยู่หน้าบ้าน เคลกก็เลยถามหาดัสตี้กับผู้หญิงคนนั้น เธอก็เลยเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่ดัสตี้ถูกฮาริแกนไล่ออกจากงานแล้ว เขาก็กลายเป็นคนตกงานรอรับเงินจากทางรัฐ แล้วตอนนี้เขาก็ได้ขับรถบรรทุกวิ่งเข้าไปในสวนข้าวโพด แต่ว่าคงอีกนานกว่าเขาจะกลับมาบ้าน แล้วคืนนั้นนะครับ เคลกก็ได้ส่งข้อความเสียงไปหาฮาริแกนอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากรู้ว่าการตายของรุ่นพี่คนนั้นน่ะฮาริแกนมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าใช่ก็ขอให้ฮาริแกนน่ะเคาะกำแพงห้องของเขาสามที แล้วไม่นานนักนะครับ อยู่ๆโทรศัพท์มือถือของเคลกก็ดังขึ้น แล้วมันก็เป็นเบอร์ของฮาริแกนที่โทรเข้ามา เคลกนั้นตกใจมากจนทำมือถือหล่นจากพื้น แล้วก็มีข้อความเสียงจากฮาริแกนส่งมาเป็นตัวอักษรแบบเดิม เคลกก็เลยตัดสินใจไปหาบาทหลวงที่โบสถ์นะครับ แล้วก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟัง บาทหลวงก็เลยเล่าว่าการตายของรุ่นพี่คนนั้นน่ะเป็นอุบัติเหตุจริงๆ เพราะรุ่นพี่คนนั้นน่ะเมาแล้วก็ตกมาจากชั้นสอง แต่ที่น่าแปลกก็คือท่าทางการเสียชีวิตของรุ่นพี่คนนั้นน่ะเหมือนกับตอนที่เคลกถูกรุ่นพี่ซ้อมเลย ส่วนเรื่องโทรศัพท์บาทหลวงก็มองว่าโทรศัพท์ของเคลกอ่ะอาจจะโดนแฮ็กก็ได้ เคลกก็เลยตัดสินใจนะครับไปที่ร้านมือถือเพื่อซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ พนักงานก็บอกว่าโทรศัพท์ของเคลกอ่ะอาจจะมีบั๊กก็ได้ แล้วพอได้โทรศัพท์เครื่องใหม่มานะครับ เขาก็เลยลองกดโทรหาฮาริแกนดูอีกครั้ง ปรากฏว่ามันโทรไม่ติดแล้ว เคลกก็รู้สึกโล่งใจมาก พอเขากลับมาถึงบ้าน เขาก็เอามือถือเครื่องเก่าใส่กล่องแล้วก็เก็บเอาไว้ในตู้เสื้อผ้า แล้วเวลาก็ได้ผ่านไปนะครับ จนเคลกได้กลายเป็นวัยรุ่น ตอนนี้เขาสอบติดมหาลัยในบอสตัน เขาได้ลาพ่อและก็ได้ขับรถออกเดินทางไปยังบอสตัน มรดกมากมายที่ฮาริแกนทิ้งไว้ให้ เคลกไม่ได้เอามาใช้อย่างฟุ้งเฟ้อ เขายังคงเป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่ได้มาเรียนต่างเมืองเท่านั้น แถมเขาก็ยังได้เป็นนักเรียนทุนอีกด้วย เขาตั้งใจเรียนอย่างหนัก เพื่อให้เป็นความภาคภูมิใจของพ่อและฮาริแกน ผู้ที่มีพระคุณของเขาแต่ว่าไม่นานนะครับ เขาก็ได้รับข่าวร้ายอีกครั้ง เมื่อพ่อโทรมาบอกว่าครูที่สอนเขาที่โรงเรียนมัธยมปลายน่ะได้เสียชีวิตลงเพราะอุบัติเหตุถูกรถชน เคลกก็เลยรีบขับรถกลับมาที่เมืองบ้านเกิดของเขาทันที เพื่อไปร่วมงานศพของคุณครู พวกเพื่อนๆของเคลกก็บอกว่าคู่หมั้นของครูอ่ะตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ส่วนคนที่ขับรถมาชนอ่ะเป็นคนขี้เมาที่ถูกจับตอนเมามาแล้วหลายครั้งแถมยังไม่มีใบขับขี่อีกด้วย และโทษที่ได้รับก็คือแค่รอลงอาญาไว้เท่านั้น เคลกก็ได้เอ่ยปากไปเลยว่ายังไงมันก็ไม่รอดแน่ เพราะว่าในคืนนั้นพอเคลกกลับมาถึงบ้าน เขาก็ได้ไปหยิบโทรศัพท์เครื่องเก่าที่เก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าออกมา และก็ได้กดโทรหาฮาริแกนเพื่อฝากข้อความเสียงอีกครั้ง เขาเล่าให้ฮาริแกนฟังเรื่องของคุณครูที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชน และเขาต้องการให้คนที่ขับรถชนคุณครูได้ตายตามไปด้วยเหมือนกัน เคลกคิดว่านี่มันต้องบ้าแน่ๆที่เขาทำแบบนี้ แต่ว่าเขาก็ได้ทำไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นมาเคลกก็ได้คอยเกาะติดเรื่องราวของชายคนที่ขับรถชนคุณครู จนในที่สุดก็พบว่าชายคนนั้นได้ตายแล้วจริงๆด้วย จากนั้นเคกก็เลยมาติดต่อขอสอบถามนะครับ ข้อมูลการตายของชายคนนี้ จนได้รู้ว่าชายคนนี้ได้ฆ่าตัวตายด้วยการกลืนสบู่ราคาแพงลงไป แถมสบู่น่ะยังเป็นยี่ห้อเดียวกับที่คุณครูใช้อยู่เป็นประจำด้วย พอเคลกได้รู้ข้อมูลแบบนั้นนะครับ เขาทั้งเสียใจและก็ตกใจ เพราะไม่คิดว่าเหตุการณ์ทั้งหมดน่ะมันจะประจวบเหมาะอะไรกันแบบนี้ และพอกลับมาถึงบ้านก็พบข้อความที่ฮาริแกนส่งมาหาเขาด้วยตัวอักษรแบบเดิม เคลก็เลยถือวิสาสะไปที่บ้านของฮาริแกนนะครับ แล้วก็แอบเข้าไปดูในตู้ลับนั้น และภายในตู้มันก็ไม่ได้มีความทรงจำเลวร้ายอะไร มันเป็นแค่รูปครอบครัวของฮาริแกน ที่ชีวิตของเขามีแต่ความเงียบเหงา ฮาริแกนสูญเสียแม่ไปตั้งแต่ตอนเด็กเหมือนกันกับเขา ทำให้เขาและชายชรา มีแต่ความเข้าอกเข้าใจกัน และก็สนิทสนมกันมาก ต่อมาเคลก็ได้ไปยังหลุมฝังศพของฮาริแกน เขาเข้าใจแล้วว่าที่ฮาริแกนน่ะยังไม่ไปไหนก็เพราะว่าฮาริแกนน่ะเป็นห่วงเขานั่นเอง เคลรู้สึกขอบคุณเขามากๆ เขาเลยบอกให้ฮาริแกนน่ะพักผ่อนได้แล้ว ก่อนจะกลับเคลก็ได้แวะไปที่หลุมศพของแม่ด้วย เขาร้องไห้ จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาตอนต้นเรื่องนะครับ ที่เคลกได้วิ่งอย่างบ้าคลั่ง แล้วก็มาหยุดตรงบริเวณเชิงผาเขาหยิบมือถือเครื่องเก่าออกมาแล้วก็เขวี้ยงลงน้ำเพื่อที่จะยุติเรื่องราวทั้งหมดนี้ซะ แล้วก็จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาตั้งใจว่าหากถึงเวลาที่เขาต้องตายจริงๆ เขาขอตายโดยที่กระเป๋าเสื้อของเขานั้นว่างเปล่า แล้วหนังก็ได้จบลง สรุปนะครับ หนังเรื่องนี้เป็นเรื่องราวความผูกพันระหว่างเครกกับฮาริแกน ทั้งคู่เรียกได้ว่าเป็นคู่หูต่างวัย และด้วยความที่ฮาริแกนนั้นรักและก็ห่วงใยเครกมาก เขาก็เลยมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเครกเอาไว้ในยามที่เขาไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้อีกแล้ว เรียกได้ว่ามันเป็นความรักที่บริสุทธิ์ ฮาริแกนเป็นเพียงชายชราคนหนึ่งที่ผ่านโลกมามาก เขาไม่ใช่คนดีนักในสายตาคนอื่น แต่สำหรับเครกแล้ว ต่อให้ฮาริแกนเลวร้ายกับคนนับพัน แต่เขาก็เป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเครก เท่านี้มันก็เพียงพอแล้ว แล้วหนังเรื่องนี้นะครับ ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดศูนย์ คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้สปอยหนังเรื่องอะไร ก็เขียนคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ